เอาละครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย นะครับ วิ่งเหี้ยอะไรอ่ะ วิ่งเหี้ยอะไร วิ่งเหี้ยอะไร กูวิ่งไม่อ้อมหลังมึง หลังมึงโปตรงไหน เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ b a l Gamer Channel นะครับ เหี้ย ก็มัน PVP แหละสัตว์ อ้าว จะลุมกูใช่ไหม แม่งกากว่ะไอสัตว์ คือแม่งโคตรโกงอ่ะคุณจำชื่อผมได้ใช่ ไงไอจุงจากคลิปที่แล้วนะครับ ดูไอ้เหี้ยกูชนะไอ MryoonYT นะครับคือผมวิ่งใช่ไหม คือเนี่ยตอนที่ผม PVP อยู่อ่ะนะผมวิ่งไปอ้อมเนี่ยสมมติ คนที่ยืนในหน้าผมเนี่ยผมวิ่งไปอ้อมหลังเขาอ่ะผมก็ตีตีตีเพื่อการหลบการโจมตีของเขา แม่งละหากูโปวิ่งสัตว์กากใช่ไหม สัตว์ แม่ง ไอ้เหี้ย แล้วหาว่ากูโปวิ่งโปวิ่งเหี้ยอะไรอีก แล้วกู PVP ไอ้สัตว์ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวอย่าง มาเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเลยนี่ผมทำเงี้ยผมเดินอ้อมไปหลังเขาอย่างเงี้ย แล้วผมก็ตีอย่างเงี้ยไอสัตว์ เนี่ยอ้อมมาอย่างเงี้ยแล้วหาว่ากูโปวิ่งเงี้ยแม่ กากชิบหาย ตัวตัวกูเลยไหม ตัวตัวกูเลยเปล่าไอ้เหี้ยแม่ง สัตว์ กากชิบหาย ประจานเด็กโปกไอ้เหี้ย ประจานเด็กโอ้ยเด็กโปกเด็กโปกกากกากกากไอ้หยุนกาก พี่ก็มาเอา อายุเยอะกว่ากูก็มาเอาไม่กลัว แม่งมาหากูโปอ่ะ ไอสัตว์แล้วกูแค่ยืนอยู่ตรงเนี้ยอะสมมติคนนี้ใช่ไหม ผมอยู่ข้างหน้าเขาเว้ยแล้วก็จะวิ่งมาหาผมแล้วผมก็แค่หลบอ้อมหลังเขาแล้วก็ตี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  แม่งก็หาว่ากูโปวิ่งคุย กากชิบหาย ถ้ามาหาว่าผมโปแม่งคิดดูดิ เอาคุณคิดเอาเองแล้วกันใครผิดใครถูกอะ แม่งเหมือนคนนี้ใช่ไหมอ่ะเขาวิ่งมาตีผมอย่างเงี้ยอ่ะผมก็อ้อม เนี่ยอ่ะผมอ้อมหลังไปอย่างเงี้ย แล้วผมก็ตีตี มาหาว่ากูโปวิ่งไอ้คุย แม่งกากชิบหาย อ่ะคุณคิดเอาเองแล้วกันคุณจะคิดว่ามันถูกก็ไม่รู้นะนี่ผมไม่สน แม่ง มาหากูโปไอ้เหี้ย โปพ่อมึงดิแล้วมันยังหาว่าพอผมสู้กับมันเสร็จใช่ไหม พอผมสู้กับมันเสร็จปุ๊บ มันก็หาว่าผมปิดโป แล้วก็ทำเป็นว่าไม่ได้โปไม่ได้โปแบบเนี้ย แม่ง กากชิบหายหัวดอ เด็กโปกว้ายเด็กโปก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 กูเจอเด็กโปก แม่งกากสัตว์อะ โหแม่งแบบโคตรกากอะ ว่ายังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็จะไม่มีอะไรมาด่าเด็กเหี้ย ด่าเด็กเหี้ยเด็กกากไปงั้นแหละ นะ แม่ง มหาอุโปส้นตีนนี่หาย ไปแล้วนะครับผม นะครับ คุณจะเชื่อเขาหรือเชื่อผมก็ตามใจนะครับ